หลายคนอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับคลอโรฟิลล์แต่ยังคงสงสัยว่าคลอโรฟิลล์คืออะไร และมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไร วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับคลอโรฟิลล์กันค่ะ คลอโรฟิลล์คือสารสีเขียวที่มีอยู่ในพืชผักตามธรรมชาติ โดยมีหน้าที่สังเคราะห์แสงเพื่อสร้างพลังงานให้แก่พืช ด้วยคุณสมบัติของคลอโรฟิลล์นักวิทยาศาสตร์จึงได้ทำการวิจัย และดัดแปลงโครงสร้างของคลอโรฟิลล์ให้อยู่ในรูปของสารโซเดียมคอปเปอร์คลอโรฟิลิน สารสีเขียวที่ร่างกายสามารถดูดซึมเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้ และยังส่งผลดีต่อร่างกายในหลาย ๆ ส่วนค่ะ คลอโรฟิลล์ Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคลอโรฟิลล์ชนิดน้ำเข้มข้นที่ได้คลอโรฟิลล์จากธรรมชาติ มีสารโซเดียมคอปเปอร์คลอโรฟิลินช่วยส่งเสริมสมดุลที่ดีให้กับร่างกาย ส่งเสริมการทำงานของระบบเลือดและระบบภูมิคุ้มกันโรค สารสกัดจากอัลฟาลฟามีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย วิตามินและแร่ธาตุหลายชนิด ช่วยส่งเสริมการทำงานของสุขภาพโดยรวม ชะลอความเสื่อมของเซลล์และส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันโรค สารสกัดจากต้นอ่อนข้าวบาเล่มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยปกป้องเซลล์จากสารพิษและสารก่อมะเร็ง น้ำมันเปปเปอร์มินต์ให้กลิ่นหอม สดชื่น รู้สึกผ่อนคลาย พร้อมส่งเสริมการทำงานของระบบหายใจ นอกจากนี้ยังช่วยส่งเสริมการทำงานของตับในการกำจัดสารพิษ ช่วยส่งเสริมระบบการทำงานของเลือด และยังส่งผลดีต่อสภาวะสมดุลกรดด่างในร่างกายอีกด้วยค่ะ มาเริ่มดูแลร่างกายของคุณตั้งแต่วันนี้ด้วย Chlorophyll Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคลอโรฟิลล์เข้มข้นจากพืชธรรมชาติ